สวัสดีครับพี่น้องปลัดฝุ่นมาแล้วครับผมมาเบิ่งเด้อครับว่ามื้อนี้ปลัดฝุ่นเฮ็ดหยังกินครับพอดีไปย่างตลาดเช้าครับได้ไก่บ้านมาครับแล้วก็ เฮ็ดว่าสิเฮ็ดอูดไก่แบบแบบบ้านๆสูตรไอ้ไทยสารคามครับนี่ครับเบิ่งครับตำไอ้กระเทียมพริกไทยตะไคร้ นะครับอ่ากระเทียมพริกไทยตะไคร้นะครับตำให้เข้ากันนะครับเบิ่งครับโอ้น่ากินครับ ไก่บ้านแท้ๆครับมื้อนี้ เดี๋ยว นี่ครับ นี่ครับติดไฟเรียบร้อยแล้วครับ เบิ้งครับไฟติดเรียบร้อยแล้วตั้งไว้เลยครับตั้งไว้สักประมาณไฟอ่อนๆครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับแต่ว่าต้องมาเบิ้งเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอให้ เครื่องมันเข้ากับเนื้อไก่ก่อนครับโอ้หอมครับขนาดหอมพริกไทยครับหอมพริกไทย กับหอมใบมะกรูด กระเทียมพริกไทยใบมะกรูดนะครับตะไคร้นะครับตามให้เข้ากันคลุกให้เข้ากันนะครับอย่างอื่นไม่ต้องใส่ครับใส่แค่นี้ครับใส่เกลือด้วยลืมเกลือนิดนึงนะครับแบบบ้านๆสูตรใส่สารคามครับวันนี้ เอาไว้แค่นี้นะครับผมครับสวัสดีครับผม